Three, two, one.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy June นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงใหม่ของพี่จูนนะครับ ก็คือช่วงพี่จูนเล่นของครับ อย่าไปคิดเยอะไม่ได้เล่นของอย่างว่านะครับ แต่ว่าเล่นของเล่นนี่แหละครับ แล้วพี่จูนก็จะมาบอกว่าพี่จูนเล่นของเล่นแบบไหนอะไรยังไงเผอิญว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด แล้วก็ทุกๆคนก็น่าจะเครียด แล้วก็หาเรื่องที่มันคลายเครียดกันบ้างเบาๆกันบ้างนะครับ เราทำเพื่อสังคมได้แล้ว เราทำเพื่อตัวเองได้แล้ว ความสุขก็จะมาหาเราเองครับ นั่นก็คือพี่จูนดันไปว่างจัดแล้วไปติดเพจประมูลอะไรสักประมูลสองอันเนี่ยสองสามอันนะสองสามเพจนะครับก็เข้าไปร่วมสนุกกับเขาใช้คำว่าร่วมสนุกกันแล้วกัน แล้วเผอิญมันก็ได้ตัวที่พี่จูนต้องการมาครับ คือหลักใหญ่ใจความเนี่ย พี่จูนจะชอบเก็บของเล่นในแบบที่ตัวเองพากย์นะครับ พากย์ตัวไหนก็เก็บตัวนั้นจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้พากย์ก็ได้แต่ชอบตัวละครตัวนี้ชอบดีไซน์ของตัวละครตัวนี้ก็ซื้อมาเก็บเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะมาดูพี่จูนว่าพี่จูนเล่นของเล่นแบบเก็บครบชุดไหมนู่นนี่นั่น ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ไม่เก็บครบชุดหรอก เพราะว่าบางอย่างมันก็ก็ไม่ชอบอาจจะเก็บทำไมบางตัวเราไม่ชอบดีไซน์เราก็ไม่เก็บมองแล้วมันก็ขัดหูขัดตานะ ก็เลยไม่เก็บนะก็เรื่องของกูนะเออก็ว่ากันไป วันนี้ตัวแรกที่จะนำเสนอครับในช่วงของพี่จูนเล่นของนั้นคือพาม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 คงจะรู้กันดีนะครับว่าตัวละครตัวนี้ชื่อลูลูชลัมเปลูชนะครับจากภาพยนตร์การ์ตูนเรื่องโค้ดเกียสซึ่งพี่จูนก็ได้พากย์ตัวนี้เอาไว้ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดไปพร้อมๆกันครับ บอกก่อนเลยนะว่าตัวนี้ได้มาในราคาที่ดีมากๆเลย ซึ่งแหมใช้คำว่าฟลุก เคยสู้กันสองครั้งกับอีกคนหนึ่งนะ จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังดุเดือดเลือดพล่านมากสุดท้าย พี่จูนก็พ่ายแพ้ไปนะครับ แต่คราวนี้พี่จูนชนะอย่างราบคาบแล้วก็แบบชนะแบบงงๆ ได้มาแบบงงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกัน ว่าข้างในมันเป็นยังไง มือหนึ่งนะ อันนี้ไม่ใช่มือสองนะ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย พี่จูนวัดดูแล้วนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบยี่สิบเซนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่มีตู้เก็บหรือว่าชั้นวางเนี่ยก็ต้องจัดที่จัดทางให้เขาพอดิบพอดีสวยงามนะจ๊ะอ่าฮะไม่ใช่ทำแบบพี่จูนนี่ล้นตู้หมดแล้วโดนเมียด่าแล้วนี่ครับกล่องก็ยังดีๆอยู่เลยนะครับ สวยงามเลยนะครับโอ้โหนี่เก็บกล่องก็สวยนะครับนี่ดูนะสีสันสวยสดงดงามนะโอ้เข้มข้นนะจ๊ะแต่ว่าอันนี้อาจจะดูแล้วว่าเป็นพี่ลูลูชหรือพี่ลูของหลายๆคนเนี่ยที่ดูหน้าหวานไปสักนิดนึงนะดูไม่ค่อยดุดันแต่ก็ถือว่าอยู่ในโหมดใจดีกันแล้วกันเนาะนี่นี่คืออออกจากแบรนด์แบรนด์เพรสโตก็มาจากตู้คีบไปแล้วครับอย่างที่เข้าใจกันนะทุกคนที่เล่นของสายเนี่ยพี่เชื่อว่ารู้ พอเปิดกล่องมาแล้วนะครับรายละเอียดในแต่ละจุดเนี่ยถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ รอยยับของผ้าเส้นสายนะครับหรือว่าจะเป็นนี่โอ้โหความพลิ้วไหวของเสื้อคลุมของพี่เขานะครับ ผ้าพันคอ แม่สวย จัดว่าสวยเลยครับจัดว่าดีในราคาที่จับต้องได้นะครับก็ลองไปหากันดูว่า ถ้าใครชอบการ์ตูนเรื่องโค้ดกีอัสนะครับแล้วก็ชอบพี่ลูลูชนี่ก็ลองไปหาดูแต่พี่จุนกำลังหาตัวแบบที่ใส่หน้ากากซีโร่อยู่นะครับไม่รู้จะหาได้หรือเปล่า อ่านี่ครับนี่เป็น น่าจะเป็นตัวแรกที่เหมือนกับว่าเปิดลาย ที่พี่ต้องการมานานนะครับแล้วก็เอามาจนได้นะครับ ดื้อดึงดันโดนเมียด่าด้วยสวยชิบจัดว่าเป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะครับที่น่าซื้อหาเก็บเอามาไว้ประดับบ้านนะครับสวยงามทีเดียวครับแล้วก็ รายละเอียดก็ดีด้วยรวมแท่นวางแล้วเนี่ยก็ความสูงก็เกินครึ่งฟุตแล้วนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับ การ เหมือนกับอวดของเล่นนะพูดง่ายๆอวดของเล่นได้มาใหม่ก็เลยเห่อเป็นธรรมดาแล้วก็ได้มายากซะด้วยแล้วก็ได้มานะเออ ก็มีอะไรอยากจะแนะนำนะครับ พี่จูนก็เป็นมือใหม่ในการเล่นของเล่นอาจจะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็แนะนำกันมาอยากให้ พี่จูนทำอะไรแบบไหนยังไง หรือว่าทำอะไรแล้วมันเออมันถูกมันควรนะ ดูแลวชอบก็ลองบอกกันมานะจ๊ะแต่ว่าคืออย่างอันเนี้ยได้เป็นการความชอบส่วนบุคคลนะครับ พี่จูนก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมันแท้มันหรือมันไม่แท้นะแต่ก็ไม่รู้อะนะแต่ก็เอาอะ ถือว่ารายละเอียดดี อ่าแล้วก็ที่สำคัญคืออ่าถูกตังค์นะเบา คือไม่ไม่หนักกระเป๋าอ่ะมันไม่ไม่ไม่ทำให้เป็นภาระกระเป๋าตังค์มากมายนักก็พอจะเอาไปไหวเล่นตัวเป็นหมื่นไม่ไหวโหดไปนะแต่สำหรับคนที่เขามีตังค์พี่ก็ยังอิจฉาอยู่นะโอ้โหเคยไปบ้านน้องคนหนึ่งตั้งกันเป็นฮกลกซิ่วเลยจะบอกให้ขนาดนั้นเลยนะโอ้โหต้องย้ายฮกลกซิ่วไปไว้ที่แล้วตรงนี้มาวางโมเดลของเขาเองเนี่ย ใหญ่ๆเลยเป็นเรซินบึ้มบึ้มบึ้มสามตัวโคตรเจ๋งเลยคือถ้าน้องคนนั้นดูอยู่เนี่ยเขาก็จะรู้ว่าพี่พูดถึงเขานั่นแหละนะ อ่ะก็คิดถึงนะจ๊ะในช่วงโควิดแบบนี้ก็เราคงจะไม่ได้เจอกันนะก็ต้องเจอกันผ่านหน้าจออะไรแบบนี้แหละก็ ยังคงเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับและเป็นกำลังใจให้กับด่านหน้าเป็นกำลังใจให้กับ การใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับก็ ป้องกันตัวเองให้ได้ดีพี่จูนก็พยายามป้องกันตัวเองอย่างเต็มที่อยู่แล้ว ก็ไม่รู้จะไปได้ถึงไหนนะคนเรามันก็ไม่แน่ไม่นอนก็อย่างที่รู้กันนะครับไม่มีใครรู้อนาคตแต่ทำวันนี้ทำปัจจุบันให้ดีที่สุดก็แล้วกันนะ เอาละครับแล้วไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าหรือว่าใน คลิปต่อไปนะครับพี่จูนจะพูดอย่างนี้เสมอเพราะว่า คือชั่วโมงนี้เนี่ยมันมันทำอะไรลำบากเหลือเกินไม่รู้จะหยิบอะไรแต่เนี้ยคิดคิดไว้นานแล้วแต่ว่าคือทำแล้วถูกใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มันก็ยังมี ของเล่นที่พี่จูนเก็บแล้วก็ล้นๆออกมาโดนเมียด่าบ้างไม่รู้จักซื้อตู้เก็บอะไรอย่างเงี้ยอ่าเนี่ยภรรยาที่น่ารักของพี่เนี่ยนั่งเนี่ยนะนะ นะเออ พูดถึงก็คิดถึงเลย ก็เลยทำให้ เนี่ยต้องเก็บตังค์ซื้อตู้ยังไม่ได้ซื้อสักที ไม่รู้จะซื้อเมื่อไหร่นะตอนนี้ไม่อยากให้ใครเข้าบ้านบอกเลยนะคน คือคนแปลกหน้าเนี่ยไม่ไม่ไม่น่าจะเอาเข้าบ้านตอนนี้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาไหนบ้างเนาะป้องกันตัวเองให้ดีๆนะครับ เป็นห่วงทุกคนเลยแล้วก็ถ้าชื่นชอบหรือว่า ดูแล้วก็ไม่รำคาญจนเกินไปก็ subscribe นะแล้วก็ เป็นกำลังใจเข้ามาดูกันเยอะๆแชร์ไปบ้างให้คนนู้นคนนี้ก็รำคาญเล่นนะเออแล้วเจอกันใหม่ เมื่อชาติต้องการ หรือว่าสัปดาห์หน้าหรือว่าตอนไหนก็ได้ที่พี่ สะดวก โชคดี สวัสดีครับ